สวัสดีค่ะ เจอกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมชวนชมในช่วงฤดูหน้าฝนนะคะ ว่าชวนชมของยายมะนาวที่ยายมะนาวปลูกแล้วก็ ตัดยอดแต่งกิ่งไว้ออกมาแล้ว แล้วชวนชมของยายมะนาวเป็นไปและความคืบหน้าเป็นยังไง วันนี้เราไปชมต้นชวนชมต้นต่างๆ สีต่างๆ ที่เพื่อนๆอยากรู้วันนี้ ว่าชื่อแบบไหนชื่ออะไร ไปดูกันเลย ต้นแรกวันนี้พาเพื่อนๆมาชมค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ในช่วงหน้าฝนที่ยายมะนาวปลูกต้นชวนชมค่ะ แตกช่อดอกออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นชมพูแฟนตาซีนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดอกดกมากๆ กับการที่ เราปลูกชวนชม รู้วิธีที่ปลูกแล้วเราใส่ปุ๋ยแบบไหน ใส่ยังไง ปลูกยังไง ให้ชวนชมของเรา ติดดอกออกดอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใบสวย มันวาวเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กำลังเริ่ม จะแตกช่อ แตกดอกออกมาแล้วค่ะ ชมพูแฟนตาซีต้นนี้ ยายมะนาว ปลูก ด้วย เศษวัสดุใบไม้ส่วนมาก เศษวัสดุใบไม้ก็คือใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆ ใบก้ามปู 2% ดิน 1% ที่ขาดไม่ได้เห็นไหมคะ สีดำๆ เพื่อนๆก็คงรู้นะคะว่าสีดำๆนี่คืออะไร เพื่อนๆคะ อีกอันนึงนะคะ ยายมะนาว ยังไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูก็คือ ถ้าเรามี ขี้เถ้านะคะ ก็เป็นการ ช่วย ดูแลต้นชวนชมได้ดีนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ถ่าน ใช้ขี้เถ้ากรองน้ำใสๆของขี้เถ้า มาราด ต้นชวนชมของเราทุกๆ15วัน ชวนชมของเราก็จะสวยใบมันวาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะติดดอกออกดอกตรึม การที่เพื่อนๆ อยากให้ชวนชมติดดอกออกดอก ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ กระตุ้นเลยค่ะ การกระตุ้นชวนชม มีอยู่หนึ่งแบบที่ได้ผลมากๆ การกระตุ้นชวนชมก็คือเราต้องตัดนะคะ ตัดยอดนี่ค่ะ เห็นไหมคะ รอยตัด ที่ยายมะนาวตัดไว้ค่ะ จะแตกออกมาเลยค่ะ พอ เขาเริ่มแตกออกมานะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะมีช่อดอกติดออกมากับใบ นี่เห็นไหมคะ เยี่ยมมากๆค่ะ เห็นไหม ตัวนี้ก็คือยายมะนาวตัดทิ้งไว้เลยนะคะ ตัวนี้ประมาณ1เดือนแล้วค่ะ ที่ยายมะนาวตัด แล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะเพื่อนๆ กับการลองผิดลองถูก อยากให้เพื่อนๆได้ ปลูกชวนชมแล้ว ได้ผลลัพธ์ที่ดี ทำดูลองดูนะคะทำลองดูปฏิบัติลองดูว่า ถ้าเราทำแบบนี้แล้ว กระตุ้นแบบนี้แล้ว ชวนชม ที่เราตัดกิ่ง ตัดทิ้ง ตัดกิ่งออก ก็เปรียบได้ง่าย ๆค่ะ ก็เหมือนว่าเขากลัวว่าเขาจะตาย กลัวว่าเขาจะไม่รอด เขาก็เริ่มจะแทงช่อแทงยอดแทงดอกออกมา นี่คือนิสัยของต้นไม้ทุกชนิดนะคะ เหมือนว่าเราแต่งสาวให้เขานะคะเพื่อนๆ เหมือนว่าเราแต่งสาวทำสาวให้เขาแล้วเขาก็ เริ่มพยายามแตกช่อแตกดอกออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะกับการ ตัดแต่งกิ่งชวนชม ให้ชวนชม ออกดอกออกช่อออกใบ แล้วก็ใบสวยด้วยเศษวัสดุถ่านนี่ค่ะ เป็นถ่านเป็นเถ้าขี้เถ้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราเอากลบเลยก็ได้ทุกๆ15 วัน แล้วชวนชมของเราก็จะงามแบบนี้ ต้นนี้ เห็นไหมคะ เริ่มแตก ยอด อวบๆออกมาแล้วค่ะ อีกไม่นานถ้า เราก็ตัดเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็ตัดเลยนะคะ เพื่อนๆ ชวนชมของยายมะนาวทุกๆต้น ที่ยายมะนาวปลูกไว้ยายมะนาวจะทำสาว นี่แหละค่ะ คือเขาเรียกว่าการทำสาวให้กับต้นไม้ ทุกๆอย่างทุกๆชนิด ถ้าเราทำสาวให้เขา เขาก็จะพยายาม แตกดอกแตกยอดออกมา ให้เราได้เชยชมค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ทุกชนิดนะคะ เขาก็กลัวเขาตาย เขาก็จะพยายาม แตกออกแตกดอกแตกยอดออกมา นี่ก็คือวิธี ทำสาวนะคะ ให้ชวนชมนะคะทุกคน สวยงามมากๆค่ะ ชมพูแฟนตาซีนะคะทุกคน สวยงามจริงๆค่ะ ตัวนี้เป็นสีคาราเมลนะคะเพื่อนๆ ชวนชมของยายมะนาวจะมีดอกชั้นมั่ง ดอกธรรมดามั่งนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆค่ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ การตัดแต่งกิ่ง จะดีมากๆ จะดีเยี่ยมๆเลยเลยค่ะ ได้ผลดีมากๆค่ะ การที่เราปลูกชวนชม ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเห็นไหมคะ นี่ก็อีกกิ่งหนึ่งค่ะ การที่เราตัดแต่ง นะคะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ1 เดือนนะคะ เขาก็จะแตกออกมาให้เราเชยชมอย่างนี้ ถ้าเราไม่ตัดกิ่ง เขาก็จะอยู่อย่างนั้นนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยแตกออกมานะคะ นี่เห็นไหมคะ การตัดกิ่งของยายมะนาวนี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ รอยที่ยายมะนาวตัดนะคะ ตัดยังไม่นานนะคะเพื่อนๆ1 เดือนเดือนกว่าๆเขาก็จะแตกดอกแตกยอดแตกช่อดอกออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ กิ่งไหนที่เราตัดเขาก็จะพยายาม ทำยื้อชีวิตของเขานั่นแหละค่ะประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ที่ยายมะนาวศึกษาข้อมูลออกมานะคะเพื่อนๆ นี่เป็นชวนชม โชว์ดอกนะคะเพื่อนๆ บางคนบอกว่าเอ้ย ต้นไม่สวยเลย ต้นไม่เห็นจะสวยเลย ไม่เห็นจะงามเลย ก็คือชวนชมของยายมะนาว ดอกนะคะ มาอันดับหนึ่งก็คือ ช่อดอกนะคะ มาอันดับหนึ่งจะไม่ค่อยโขดนี่จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะ จะเน้นช่อดอกเพราะว่า จะทำให้เราสดชื่นนะคะ เห็นช่อดอกของต้นไม้นะคะนะเพื่อนๆ เห็นช่อดอกออกมา เห็นช่อดอกออกมาแล้วก็มีความสดชื่น มีความสุขกับการที่เราเห็นต้นไม้ของเรานะคะ จากโขดที่ไม่ค่อยสวย แต่ว่า เหมือนว่าเขาให้ดอก ออกดอกมาอย่างดีอย่างนี้ ความสุขของเราก็มีแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ การปลูกชวนชมนะคะ ดิน 1% แล้วก็เศษวัสดุใบไม้อีก 2% นะคะ ถ้าเปรียบเทียบเนาะก็ใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ การที่เราตัดกิ่งแต่งกิ่งนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะพยายาม ออกดอกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ กิ่งไหนที่เราตัดแล้ว เขาก็จะนี่ค่ะ เขาจะแตกออกมาเลยนะคะ ทุกคนลองทำดูนะคะเพื่อนๆ วิธีง่ายๆค่ะ กับการที่เรากระตุ้นชวนชม กระตุ้นแบบไหนทำอย่างไรให้เขาติดดอกนะคะเพื่อนๆ ชวนชมของเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยจะติดดอกออกดอก ลองกระตุ้นลองดูนะคะ ลองตัดแต่งกิ่งลองดูนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะออกช่ออย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อีกไม่นานเขาก็จะเบ่งบานนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ที่ยายมะนาวทำไว้นะคะ ลองตัดลองดูค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมใบก้ามปูนะคะ เอาปลูกเลยค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ขึ้นดอกออกดอกดีๆ ก็ใส่ปุ๋ยสูตรดอกนะคะ เพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยสูตรดอกนะคะ เพื่อนๆ ใส่ได้เลยนะคะ ปุ๋ยสูตรดอกให้เพื่อนๆใส่ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ชวนชม ชอบแดด 100% ค่ะนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกดกมากๆค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกดกมากๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ ช่อดอกออกตรึมเลยสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ลองทำดูนะคะ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ปลูกชวนชมไม่เห็นดอก เห็นดอกแน่นอนค่ะ ดอกติดแน่นอนค่ะ ลองตัดกิ่งแต่งกิ่งลองดูนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยายมะนาวด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ